สำหรับพิธีกรรมภายในงานกัลยาณมิตรกานดาอาระบะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรวีนามาสุข จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรทาเคชิ สุมิดะได้จุดธูปหน้ารูปเหล่าผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนคณะเจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้พระมหาเสกสรร สุทธจิตโตท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญนี้ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดประทีปและถวายดอกไม้บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร เป็นกตัญญูบูชาธรรม โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาเสกสรร สุทธจิตโตท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านต่างมีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง และหมู่ญาติร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ